รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับเพิ่นกะพร้อมกับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับรุดมอบสิ่งของเพื่อซอยเหลือครอบครัวกลุ่มเปราะบางนะครับที่อำเภอบัวเชดครับ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันนะฮะ นี่ก็คืออยู่บ้านของผู้ที่ เป็นครอบครัวเปราะบางที่โอได้บอกไปนะครับทางด้านนายสันทัดแสนทองครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับพร้อมทั้งนางนจรินทร์บุญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยนายอำเภอบัวเชดและกระทรวงราชการต่างๆนะครับได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับไปให้ความซอยเหลือกับครอบครัวของนายวรเชษฐ์ นุกุลราชนะครับน้องเรียนอยู่ชั้นม.5 นะครับที่โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาปัจจุบันนี้อาศัยอยู่นะครับบ้านเลขที่165หมู่9ตำบล บัวเชษฐ์อำเภอบัวเชษฐ์จังหวัดสุรินทร์ครับอาศัยอยู่กับแม่นะครับซึ่งแม่เพิ่นนี่ป่วยเป็นโรคปอดเรื้อรังมาหลายปีนะครับอดีตเคยเป็นครอบครัวที่มีความสุขอย่างแห้งนะฮะรายได้กับเขาครอบครัวดีเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับแต่เมื่อปีพ.ศ. 2560 ครับก็ได้รับข่าวร้ายทางโรงพยาบาลก็แจ้งมาว่าแม่เพิ่นป่วยเกี่ยวกับโรคปอดนั่นเองและก็บ่สามารถทำงานหนักได้ประกอบกับพ่อเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดและก็ขาดการติดต่อบ่เคยส่งเงินมาดูแลครอบครัวของคนเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ทำให้ครอบครัวมีความยากลำบากและก็ถูกตัดขาดไฟฟ้านำนะครับอาหารบ่เพียงพอต่อการประทังชีวิตส่วนน้องเองนะครับก็จำเป็นต้องคอยดูแลแม่อย่างใกล้ชิดทำให้ต้องขาดการเรียนเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับและในเบื้องต้นครับ โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยานะครับก็ได้ดำเนินการซอยเหลือในเรื่องของการยกเว้นค่าบำรุงการศึกษาให้กับน้องวรเชษฐ์คนนี้นะครับและการระดมทุนจาก บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนนะครับเพื่อใส่สำหรับเป็นทุนการศึกษาของน้องนะฮะ โดยน้องนะครับสิเบิกค่าใช้จ่ายนะครับเป็นการเบิกทยอยเบิกในการใช้จ่ายในแต่ละมื้อนะครับบ่ว่าสิเป็นการมาเรียนหนังสือค่ากินข้าวนำนะครับพี่กุ้ง
ค่ะ
พร้อมทั้งจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่ค้างรายเดือนนะครับและก็จ่ายค่ารถค่างวดรถนำ ในเพื่อการเดินทางในการมาโรงเรียนนำนะครับพร้อมทั้งเงินส่วนนี้ครับก็สิเป็นส่วนหนึ่งในการที่ส่งแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์นำนะครับหากมีอาการหนักขึ้นมานั่นเอง รู้สึกว่ามี ปัญหาหลากหลายแห่งนะครับครอบครัวนี้นะครับเราต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องนำ โดยในส่วนราชการนะครับก็ให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับและในส่วนที่เกี่ยวข้องที่อำเภอบัวเชษและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้ความช่วยเหลือในด้านอื่นๆต่อไปนั่นเองนะฮะ
ค่ะนะคะ